พามาดูโครงการ Building Energy Award of Thailand หรือว่า BEAT2010 กันค่ะ พาท่านผู้ชมมาอัปเดตโครงการ BEAT2010 ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย โรงเรียนสวนกุหลาบเข้าแข่งขันภายใต้คอนเซปต์อาคารอนุรักษ์ อนุรักษ์พลังงาน โดยนำอาคารตึกยาวที่ยาวถึง 198 เมตร เข้าร่วมแข่งขัน ซึ่งกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนอาคารนี้ให้เป็นโบราณสถาน อนุรักษ์ไว้เป็นมรดกของชาติแล้วด้วยค่ะ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยได้จัดอบรมกระตุ้นจิตสำนึกด้านพลังงาน ให้กับบุคลากร เจ้าหน้าที่นักเรียน เพื่อนำไปใช้ในครอบครัวและสังคมได้อีกด้วย จัดกิจกรรม SK BEAT Energy Day มีการแข่งขันตอบปัญหาแฟนพันธุ์แท้ด้านพลังงาน ประกวดสิ่งประดิษฐ์เพื่ออนุรักษ์พลังงาน จัดให้มีสารวัตรนักเรียนคอยตรวจตราการใช้ไฟฟ้าที่เกินความจำเป็น มีการคัดแยกขยะของโรงเรียน นำนักเรียนออกค่ายอนุรักษ์พลังงาน ศิษย์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยได้มาบอกเล่าจากรุ่นพี่ให้ข้อคิดสู่รุ่นน้อง เช่นคุณสันติเสวตวิมล คุณดูสัญญาคุณากร ป๊อตเมอร์เดนด็อก กันเดอะสตาร์ เปอร์สุวิกรม ธีรพัฒน์สัจกุล ได้ให้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่าค่ะ อาคารตึกยาวได้เปลี่ยนมาใช้หลอด LED ทั้งอาคาร ติดตั้งชุดสเปรย์หมอกเพื่อระบายความร้อนของชุดคอนเดนเซอร์ เครื่องทำน้ำเย็นแบบระบายความร้อนด้วยอากาศ ซึ่งจะทำให้ตึกยาวลดการใช้ไฟฟ้าได้มากถึง 49% คิดเป็นเงินถึง 4,700,000 บาทต่อปีทีเดียวค่ะ
ติดแผงโซลาร์เซลล์อีกมาตรการหนึ่งก็คือในเรื่องของการปรับเปลี่ยนหลอด LED นะครับติดฉนวนกันความร้อนบนดาดฟ้าของตึกยาวเพื่อที่จะช่วยลดในเรื่องของอุณหภูมิ เพื่อที่จะให้ห้องนั้นมีความเย็นนะครับเพื่อลดในเรื่องของการใช้เครื่องปรับอากาศให้มากขึ้นนะครับ
โรงเรียนสวนกุหลาบได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงาน สนับสนุนงบประมาณ 6 ล้านกว่าบาทค่ะ เพื่อปรับปรุงในครั้งนี้ มาถึงช่วงนี้นะคะมีเสื้อส่งรอยยิ้มจาก Energy Update มาฝากท่านผู้ชม 6 ตัวด้วยกันนะคะสำหรับ 6 ท่านแรกที่ตอบคำถามถูกนะคะ 3 ท่านแรกส่งคำตอบมาทาง SMS นะคะ เบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะ ส่วนอีก 3 ท่าน ส่งคำตอบไปที่ www.beat2010.net ค่ะคำถามสัปดาห์นี้ถามว่า โรงเรียนสวนกุหลาบคาดหวังว่าตึกยาวจะลดการใช้ไฟฟ้าได้ถึงกี่เปอร์เซ็นต์ ข้อ 1 49% ข้อ 2 20%